สวัสดีครับ พบกับผมแจ็ควัชรพงษ์แก้วสะอาดกับช่อง Training with Jack อีกแล้วสำหรับคลิปนี้ผมจะเริ่มทำคลิปเพื่อเป็นแนวทางให้กับผู้ที่สนใจในการเลือกซื้อจักรยานเสือหมอบหรือจักรยานถนน เวลาที่เราเริ่มอยากจะเข้าสู่วงการจักรยานถนนเนี่ยครับเราก็สงสัยใช่ไหมครับว่าโอ้โหจักรยานเนี่ยมันมีก็หลายยี่ห้อ มันมีก็หลายราคา แล้วคราวนี้เราจะเลือกอันไหนดีนะครับคราวนี้ผมก็เลยว่าเอางี้ละกัน เดี๋ยวผมเอาจักรยานแต่ละแบรนด์เนี่ยแต่ละยี่ห้อเนี่ยมาบอกให้ฟังเลยนะครับว่าไอ้แต่ละยี่ห้อเนี่ยมันมีจักรยานเสือหมอบเนี่ยมันมีรุ่นอะไรบ้างนะครับและแต่ละรุ่นเนี่ยมันต่างกันยังไง และราคาประมาณเท่าไหร่ เพื่อให้ท่านผู้ชมนะครับได้มีแนวทางนะครับว่าโอเคเราอยากจะได้จักรยานเสือหมอบเพื่อเอาไปใช้ในแนวนี้เราจะเลือกรุ่นไหนดี เริ่มจากยี่ห้อแรกนะครับเรามาเริ่มกันที่ยี่ห้อครับอ่ายี่ห้อ Trek ก่อนเลย ยี่ห้อนี้มีมานานมากแล้วนะครับเป็นยี่ห้อของอเมริกานะครับแล้วก็มีมานานมาก เพราะนั้นเนี่ยผมเลยเริ่มจากยี่ห้อนี้ก่อนนะครับโอเคซึ่งเวลาที่เราเข้ามาที่เว็บไซต์ของ Trek นะครับเราก็จะเจอนะครับว่าโอ้โหเขามีนะครับหา road bike เนี่ยจักรยานเสือหมอบเนี่ยมีหลากหลายรุ่นเลย แล้วไอ้แต่ละรุ่นเนี่ยไอ้แต่ละชื่อเนี่ยมันต่างกันยังไง แล้วทำไมมันต้องแพงอย่างงู้นอย่างนี้นะครับอ่าโอเค ขั้นแรกเรามาดูก่อนนะครับว่าสำหรับจักรยานเสือหมอบของยี่ห้อ Trek เนี่ยหลักๆเนี่ยมันมีอยู่สามซีรีส์ซีรีส์แรกนะครับคือ Domane เราไม่ได้อ่านว่าโดเมนนะครับเราอ่านว่า Domane เป็นชื่อแบบภาษาฝรั่งฝรั่งนะครับอ่า Domane ซีรีส์ต่อมาก็คือ Emonda ชื่อประหลาดประหลาดนี่ก็เป็นอีกซีรีส์หนึ่งซีรีส์ต่อมาก็คือ Madone คราวนี้เดี๋ยวเรากลับมาที่เจ้าตัว Domane ก่อนนะครับ Domane คืออะไรนะครับ Domane ก็คือเสือหมอบเป็นทรง all round ก็คือใช้ในทางทั่วๆไปทางภูเขาก็ดี จุดขายของรุ่นนี้ก็คือว่าเขามี ไอ เอส โอ Speed นะครับ ไอ เอส โอ Speed คืออะไรนะครับ ไอ เอส โอ Speed เนี่ยเป็นระบบกันสะเทือนว่างั้นนะครับเป็นระบบกันสะเทือนก็คือตัวเฟรมเนี่ยก็คือให้ตัวได้นะครับอ่าเขาจะไปใช้เวลาขี่แบบบนทางขรุขระนะครับอ่าเนี่ยครับเฟรมเนี่ยเขาจะให้ตัวได้นะครับทำให้เวลาที่เรานั่งอยู่บนอานเนี่ยเวลาขี่บนทางขรุขระเนี่ยมันก็จะเรียกว่าซับแรงสั่นสะเทือน ช่วยให้เราเนี่ยขี่บนทางขรุขระได้สบายขึ้นว่างั้น แล้วก็ก็จะมีแบบลูกเล่นโน่นนี่นะครับอ่าใส่อุปกรณ์เอาไว้ในเฟรมนะครับไม่ต้องใช้กระเป๋าใส่ ติดหลังอานใต้อานอะไรอย่างนี้นะครับ ก็คือเขาทำมาให้แล้วนะครับ มีอุปกรณ์มีฟงมีไฟ อันนี้ก็คือหลักๆเลยของเจ้าตัว Domane Domane ก็คือทรง all around นะครับ ใช้งานทั่วๆไปว่างั้น แล้วคราวนี้นะครับเราก็มาดูนะครับมาดูราคา ในตัวของ Domane เขาก็จะมีรุ่นนะครับ ก็ไล่ไปนะครับ ก็คือว่ารุ่น เอส แอล อาร์ ของ Trek เนี่ยผมสังเกตก็คือว่าถ้าเป็นรหัส เอส แอล อาร์ หมายถึงคาร์บอนตัวท็อป ถ้าเป็น เอส แอล นะครับก็คือคาร์บอนตัวรอง ถ้าเป็น เอ แอล ก็คืออลูมิเนียมนั่นเอง เอส แอล อาร์ นะครับเขาก็จะมีแบบหลากหลายรูปแบบหลากหลายแล้วแต่ว่า groupset เนี่ยมันเป็นยังไง แต่ว่าก็คือเป็นเนื้อคาร์บอนตัวท็อปว่างั้นนะครับ แล้วก็เนี่ยครับว่า groupset เป็นไง ถ้าเป็น e-tap หรือว่าเป็นเกียร์ไฟฟ้า Shimano อะไรมันราคาก็แพง ถ้าเป็นเกียร์แบบว่าเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ เป็นเกียร์ mechanical ราคามันก็จะถูกลงนะครับอ่ามันก็คือว่าราคาแตกต่างตาม groupset ที่ใช้นะครับ แต่ว่าเฟรมเนี่ยมันเหมือนกัน แล้วก็จะมีเป็นเฟรม disc เฟรมอ่าเป็นเบรกธรรมดา เฉพาะราคาตัวเฟรมเนี่ยอยู่ประมาณ สามพันสามร้อย เหรียญ ก็น่าจะประมาณสักแสนกว่าบาทอะไรอย่างนี้ อันนี้คือเป็นคาร์บอนตัวท็อปนะครับของ Domane นะครับเป็นทรง all round ต่อมาก็เป็นคาร์บอนตัวรองนะครับ Domane เอส แอล ราคาก็เหมือนเดิมนะครับ ก็คือว่าแตกต่างกันตาม groupset นะครับ แตกต่างตาม groupset อุปกรณ์ขับเคลื่อน เพราะนั้นเนี่ยเฟรมเหมือนกัน เฉพาะตัวเฟรมเนี่ย ถ้าของตัวเนี้ยเป็น disc นะครับ มันก็จะแบบว่าราคาประมาณถ้าตีเงินไทยประมาณสัก หกหมื่น กว่าบาท Domane เอ แอล ก็คือเป็นเฟรมอลูมิเนียมนะครับ เฟรมอลูมิเนียม ซึ่งเฟรมอลูมิเนียมเนี่ยตัว ไอ เอส โอ Speed เนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่เฟรมนะครับ มันจะอยู่ที่ตะเกียบหน้า ก็เป็นแบบว่าช่วยรับแรงสั่นสะเทือนที่ตะเกียบหน้า ราคามันก็จะย่อมลงมานะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ แตกต่างตาม groupset ว่างั้นนะครับทำให้ราคาของเจ้าตัวจักรยานเนี่ยมันไม่เหมือนกัน แต่ว่าตัวเฟรมเนี่ยมันเหมือนกัน อย่างที่มีขายในบ้านเรานะครับ ก็คือ Domane เอ แอล สอง นะครับ ก็คือว่าเป็นจักรยานที่เรียกว่าสำหรับมือใหม่หัดปั่นนะครับ สมัยก่อนเนี่ยก็คือมันเป็น Trek หนึ่งจุดหนึ่ง ว่างั้นนะครับ สำหรับมือใหม่เริ่มต้นของของ Trek ซึ่งเดี๋ยวนี้ก็คือมาเริ่มต้นที่ Domane เอ แอล สอง ราคาที่เราเห็นในเว็บไซต์นะครับ เราจะต้องไปเช็คกับทางร้านที่เราสนใจจะซื้อกับเขานะครับ ว่าจริงๆแล้วราคาเนี่ยราคาราคาตั้งเท่านี้ราคาลดแล้วเหลือเท่าไหร่นะครับแม่ไม่ต้องไปตกใจนะครับว่าเห็นราคาโอ้แพงจังเลยนะครับ ลองสอบถามร้านค้าที่เราอยากจะไปซื้อนะครับ เผื่อว่าเขามีส่วนลดอะไรดีๆให้เรา Domane เรียบร้อยนะครับอ่าเน้นย้ำอีกทีนะครับ Domane ก็คือเป็น all around นะครับเป็นทรง endurance นะครับปั่นขึ้นเขาปั่น endurance ไกลๆนะครับผมโอเค คราวนี้เรามาถึง Trek Emonda นะครับ อ่า เขาบอกว่า crazy light crazy fast นะครับ หมายถึงว่าทั้งเบาและเร็ว ก็คือ Trek บอกว่านะครับ เขาได้พัฒนาจากรุ่นเดิมนะครับ ทำให้ตัวเฟรมเนี่ย aerodynamic มากขึ้นนะครับ ทำให้สามารถไปได้เร็วขึ้นทั้งบนทางราบและบนทางเขานะครับ อ่า ก็หมายความว่าเร็วขึ้นกว่ารุ่นเดิมนะครับ เป็นการแบบพัฒนา ขึ้นมาสำหรับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ อ่า หน้าตาจะประมาณนี้นะครับ เจ้า Emonda นะครับผม เขาบอกว่านะครับ เป็นจักรยานของ Trek ที่ปีนได้เร็วที่สุดนะครับ Trek's Fastest Climbing Bike นะครับ เพราะนั้นเนี่ยเจ้าตัวนี้ก็คือเหมาะกับการปีนเขานั่นเองนะครับ และสำหรับรุ่นในรหัส เอส แอล อาร์ ก็คือใช้คาร์บอนเกรด แปดร้อย นะครับ อ่า เป็นรหัส แปดร้อย โอ ซี แอล วี คาร์บอนของ Trek ของเขานะครับผม โอเค แล้วเขาบอกว่า faster everywhere นะครับ อ่า เพราะว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่พัฒนาให้ Aero มากขึ้นนะครับ ก็เลยเร็วขึ้นกว่ารุ่นเดิม มาดูราคานะครับว่ามีรุ่นอะไรบ้างนะครับ ก็คือเหมือนเดิมนะครับ ก็คือว่าถ้าเป็นรหัสนะครับ ถ้าเป็นรหัส เอส แอล อาร์ ก็คือคาร์บอนตัวท็อป ถ้าเป็น เอส แอล ก็ตัวรองลงมา ถ้าเป็น เอ แอล อาร์ นะครับ ก็คือเป็นอลูมิเนียมนั่นเอง ราคาเนี่ยมันก็ต่างเหมือนเดิมนะครับ ต่างกันตาม groupset นะครับ groupset และก็เกรดคาร์บอนตามดูตามรหัสนะครับ เอส แอล อาร์ แพงสุด แล้วก็ เอส แอล แล้วก็ เอ แอล อาร์ สำหรับ Emonda จะเป็นรหัส เอ แอล อาร์ นะครับผม เดี๋ยวดูสูงสุดนะครับ สูงสุดเนี่ยอยู่ที่เรียกว่าง่ายๆครับ หมื่นสองพัน เหรียญก็ประมาณอยู่ที่ประมาณ สามแสนแปดหมื่น <laughs> อันนี้คือ อันนี้คือแบบว่ารุ่นตัวท็อปและอ่าท็อปสุดของเขาแล้วนะครับ ก็คงเป็นเกียร์ไฟฟ้าโน่นนี่นั่นนะครับอ่าส่วนรถต้องสอบถามร้านค้านะครับอ่าจริงๆ อันนี้คือราคาตั้งนะครับ ไม่ต้องไปตกใจมันเยอะนะครับ <laughs> อันนี้คือราคาตั้งนะครับ โอเค แล้วถูกสุดนะครับ ดูถูกสุดของ Emonda นะครับ ถูกสุดของปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็คือประมาณ สองพัน เหรียญนะครับ ก็ประมาณสัก หกหมื่น นะครับอ่าอันนี้คือราคาตั้งนะครับอ่าไม่ต้องตกใจนะครับ ก็คือไปเช็คกับร้านค้าที่เราจะซื้ออีกทีนะครับ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยราคาเท่าไหร่ คราวนี้เรามาดูนะครับ มาดูเป็นชื่อซีรีส์ Madone นะครับ โอเค ก็คือเป็นรถแข่งสุดจับว่างั้นนะครับ <laughs> โอเคนะครับนี่หน้ารูปร่างหน้าตาก็จะประมาณนี้ก็คือว่าก็เห็นในบ้านเราก็มีขี่กันเยอะนะครับอ่าเนี่ยก็มีมี ไอ เอส โอ Speed มีโน่นนี่นั่นและนะครับ ก็คือรูปทรงแอโร่กว่านะครับ มี ไอ เอส โอ Speed นะครับ ขี่นุ่มนวลนะครับอ่ากระเด้งกระเทือนอะไรไม่กลัวนะครับผม แล้วก็เบามาก แล้วก็มี Project One ด้วยนะครับ Project One เนี่ยก็คือว่าเราสั่งทำจักรยาน โดยเฉพาะของเราจะเอาสีอะไรอะไรเรียกว่ากรุ๊ปซก groupset สั่งได้หมดเหมือนรถเราสั่งประกอบนะครับ แต่ว่าอันนี้สั่งกับ Trek เลยนะครับอันนี้ก็เป็น Project One ของ Trek ของเขานะครับ โอเค เรามาดูนะครับว่าเหมือนกันนะครับ ก็คือว่า เอส แอล อาร์ คาร์บอนตัวท็อป เอส แอล คาร์บอนตัวรอง เอ แอล มีไหม เอ แอล ไม่มีนะครับ <laughs> คือรุ่นนี้คาร์บอนล้วนๆนะครับ แล้วก็ราคาสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับ ก็ประมาณ สามแสนเก้าหมื่น ครับ ไม่ถึง สี่แสน ดีนะครับ <laughs> แต่ว่าอันนี้ก็คือเหมือนเดิมครับมันเป็นคือราคาตั้งนะครับสอบถามกับร้านค้าที่เราสนใจนะครับเขาอาจจะมีส่วนลดดีๆให้เรานะครับผมไม่ต้องตกใจในราคานะครับผมแต่ก็หลักแสนนะครับ <laughs> โอเคเราได้รู้ไปแล้วนะครับว่าเสือหมอบของ Trek เนี่ยเขามีซีรีส์อะไรบ้างนะครับแล้วก็แต่ละซีรีส์นะครับมันต่างกันยังไงมันใช้งานต่างกันยังไงและราคาต่างกันยังไงนะครับแล้วก็เกรดของคาร์บอนนะครับเขามีเกรดแปดร้อยมีเกรดห้าร้อยนะครับแล้วก็มีเกรดอลูมิเนียมนะครับ เอ แอล เอ แอล อาร์ นะครับเพราะนั้นเนี่ยราคามันก็ต่างกันไปตามวัสดุและ groupset ที่ประกอบขึ้นมาเป็นรถคันนั้นๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับหวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับท่านผู้ชมบ้างไม่มากก็น้อยนะครับผมถ้าผมผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ถ้าใครยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับจัดการให้เรียบร้อยสั่นกระดิ่งเก้งๆด้วยนะครับเวลาที่มีคลิปใหม่ๆก็จะได้รับรู้ได้อย่างรวดเร็วนะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ